สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชม ฝนมาแล้วพี่น้องนะครับ วันนี้วันที่ 21 สิงหาคม 2567 นะครับ พาเอฟซีมื้อนี้เดินทางมาหาปู่ 72 อีกรอบ มื้อวานมาแล้วรอบหนึ่งพี่น้องนะครับ บ่ได้ลงนะครับท่านผู้ชม มื้อนี้มาหาปู่ใหม่นะครับ น้ำหลากพี่น้อง น้ำมากบ้านเฮานะครับ บ่าวเฒ่าจะมาเบิ่งนะครับ วิถีบ้านเฮายามน้ำหลากน้ำมากท่านผู้ชม พู้นนะครับ น้ำ โอ้ สะออนน้ำ
ตำกล้วยนะจ้าแม่ค้า
<laughs> เบิ่งท่านผู้ชม ก่อนไปหาปู่ทางผ่านพี่น้อง อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานีเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ย น้ำมาก มาเบิ่งเขาเจ้าตึกปลา มื้อวานนี่หลายคักแม่นบ่ มื้อวานก็มาอยู่ มื้อวานเนี่ย เอา <laughs> โอ้น่ะ แม่ค้าก็ยกมือ หมานบ่แม่
หมานพอได้กินค่ะ
ปาด คุณบ่ พี่น้อง คุณนะครับ เอา ยกแม่ จวด
เพิ่นอ้างได้นี่ โอ้โห บ่อ้าง
<laughs> บ่ได้อ้างนะแม่เนาะ โอ้ พุ่นน่ะ เบิ่งยกถุงให้เบิ่งได้แม่ ท่านผู้ชม โอ้ ได้อยู่พี่น้อง ปลาขาวบ้านเฮาพุ่นน่ะ ใส่แม่ ผมเบิ่งในถุงน้ำใน ขอปลาพี่น้อง ปลาหมอ ปลานิลก็ได้ พุ่นพี่น้อง ได้หลายอยู่ เอาแม่ ขอบคุณครับ น้ำมื้อวานมาหลายเนาะ มีนะแม่เนาะ พุ่นน่ะ จวดทั้งพุ่นน่ะ พุ่นน่ะ เอา พุ่นน่ะ โดดออกกระพ้องกัน พี่น้อง
ปลาตัวน้อยหลาย
พุ่นน่ะ โอ้ โอ้ จวดอยู่ตัวนี้ท่านผู้ชม พุ่นน่ะ มื้อวานน้ำมาหลายกว่านี้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อวานบ่าวเฒ่าก็มาถ่ายอยู่นะครับ ก่อนไปหาปู่ ปู่ยังทันได้มาพี่น้อง ปู่ว่าเดี๋ยวรอ <laughs> เบิ่งฝนจะมาอีกแล้ว ฝนจะมาอีกแล้วท่านผู้ชม
ขายตำกล้วย
มีฮอดตำกล้วยมาขาย เอาแม่ จวดแม่ยก ฟุบ พูนน่ะพี่น้อง อุ้ย พูนน่ะ ปลาขาว
อ้าว ได้โซ่ตัวใหญ่ๆ
พูนน่ะ
เบิ่งแน่นี่
พูนน่ะ
สร้างบ่ <laughs> มาตอนปลาคอเขาโดดออกนี่เนาะ
ปลาคอโดดออกบ่แม่
ปลาคอโดดออก
โอ้ เบิ่งน้ำท่านผู้ชม มื้อวานนี้ได้หลายบ่แม่
มื้อวานบ่ได้มา
บ่ได้มาน้ำเพิ่นบ่
จ้า
โอ้ พุ่นน่ะ ทั้งพุ่นเพิ่นหมานคักบ่ทั้งพุ่นน่ะ
เออ เพิ่นหมานคัก
โอ้ พี่น้อง เดี๋ยวจังไปหาปู่นำกันนะครับ เอา จวด โอ้ พี่น้อง เบิ่งน้ำ น้ำทั้งพุ่นแพร่พามพุ่นท่านผู้ชม น้ำล้นนะครับ สายห้วยนี่เพิ่นก็จะยกสะดุ้งยาวไปพุ่นพี่น้องบ้านเฮานะครับ อันนี้ขึ้นอำเภอไชยวานแม่นบ่แม่
จ้า
อำเภอไชยวานพี่น้อง
หนองแดงชัยมงคล
บ้านหนองแดงชัยมงคล อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรเด้อพี่น้องเด้อ อุดรบ้านเฮาน้ำมาแล้ว น้ำหลาย
บ้านห้วยกกกะเหลือง
เออ อุดรบ้านเฮาน้ำหลายน้ำมาก
โอ้ยจะมันบ่สู้ให้เพิ่น
นะแม่เนาะ เออ
มาเมื่อวานนี้ไปไหน
มาหมู่บ้านก็มา ผมก็มาครับ <laughs> เอาจวดพี่น้อง โอ้ย โดดอยู่ เอาจะเดินทางไปหาปู่กันแม่ เอาท่านผู้ชมนะครับผม ทางมาฮอดแล้วท่านผู้ชม ฝนตกนะครับ ปู่ยังทันได้มานะครับ ปู่ว่าถ่าก่อนเด้อ บ่าวเฒ่าว่าซั่น กำลังมาพี่น้องนะครับ จะพา FC แฟนคลับทั้งช่องนะครับ มารับชมสูตรจอบหลอยพี่น้องนะครับ งวดที่ผ่านมา 28 ตรงๆนะครับ น้อยคู่นะครับท่านผู้ชม เอาจังรอฟังนำกัน งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 เอาสวัสดีครับพ่อ อุ้ย คือได้ดีแท้พ่อ
ขาย 700 ยังว่าสิต่อ 500
พ่อ เดี๋ยวเอามาทดลองอีกคันหนึ่งก่อนได้ป่ะ เออพ่อ พ่อ
ต้องทดลองหลายๆคัน
เอารถบ่าวเฒ่ามาทดลองอีกคันหนึ่งได้ป่ะเนี่ย <laughs> ถ้าปู่บ่อยู่นี่ล่ะพ่อ
เออ ไหน
เพิ่นว่าเพิ่นไปหนองหาน ถ่ากันว่าซั่น เพิ่นว่ากำลังมา ฝนก็ตก
ฝนทำอยู่ไสบ่ จังว่าแล่นเขาห้องหันเปียก
ฝนตก ท่านผู้ชม พุ่นบ่าวเฒ่า เดี๋ยวเอารถมาทดลองนำพ่อเพิ่นอยู่เนี่ย <laughs> พุ่นน่ะเพิ่นทดลองทดสอบ เอารอบปู่ก่อนพี่น้องนะ สูตรจอบหลอย งวดวันที่ 1 กันยายน 2567 นะพี่น้องนะ งวดที่ผ่านมา 28 ตรงๆนะครับ แล้วก็สูตรไม่มีที่ไป 67 ตรงๆนะครับท่านผู้ชม มื้อวานเอาน้ำมาถวายปู่แล้ว มื้อนี้มาอีก มื้อวานบ่ได้ลงคลิปพี่น้อง ลงบ่ได้นะครับ มื้อนี้มาใหม่ ท่านผู้ชมรอปู่ก่อนนะครับผม มาแล้วท่านผู้ชมนะครับ ฝนก็ยังทันได้หยุดตกเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ค่ำแล้วพี่น้องนะครับ 3 โมงจะ 4 โมงแล้วนะครับท่านผู้ชม ปู่มาแล้วนะครับ กราบนมัสการครับปู่
เจริญพร
ครับท่านผู้ชม มื้อนี้เดินทางมาหาปู่อีกรอบนะครับ พอดีมื้อวานลงบ่ได้ <laughs> มื้อวานกะมาถวายน้ำปู่แล้วพี่น้องนะครับ มาถวายน้ำปู่แล้ว มาหาปู่ มื้อนี้ก็มาอีกนะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับ เลขสูตรไม่มีที่ไปนะครับ 67 ตรงๆนะครับ แล้วก็สูตรใหม่ที่ปู่ให้บ่าวเฒ่าจอบหลอยนะครับ สูตรจอบหลอยนี่จะน้อยคู่นะครับ ปู่ให้ 31 30 28 กับ 38 ตัวเน้นคือ 28 38 30 28 ตรงๆนะปู่เนาะ นี่ครับ ที่บ่าวเฒ่าเขียนไว้ นี่ครับ สูตรนะครับ 28 ตรงๆ อันนี้สูตรจอบหลอยพี่น้อง สูตรจอบหลอย ไปใส่มากกับปู่
ไปเฮ็ดอันโทรศัพท์ โทรศัพท์ห้าง
โทรศัพท์ห้าง
แม่น
เอาเครื่อง เออโทรศัพท์พังดิปู
แม่น
จังว่าบ่าวเฒ่ามา
โทรศัพท์กับบัตรอิหยัง ATM เบิดเบิดอายุ
อ๋อ ก็เลยไปเฮ็ดใหม่ไปต่อใหม่
แม่น
นะครับ เอา มื้อนี้มาให้ปู อันนี้ให้พี่น้องชุดจอบหลอย FC ก็ถามนะครับ งวดวันที่ 1 กันยายน 2567
จอบร้อยแล้วมันอันนั้น
ได้แล้วเนาะปู
แม่นเป็นตาเอานะ
เอาใส่มาเบิ่งน้ำกัดท่านผู้ชม สูตรจอบร้อยครับ อ่ะนี่ปูเขียนให้แล้ว
สองตัว
ได้ตัวใดนะปู
นี่แหละ
สี่คู่
แม่นสี่คู่
ครับ 21
แม่น
31 62 61 4คู่นี่บ่ปู
แม่น เน้นสองคู่นี่
เน้นสองคู่นี่
คือเลข1กับ2เนี่ยคิดว่ามันน่าจะมา
ครับ ทางเดินนะทางเดินมาเบิ่งน้ำเนี่ยปู ทางเดินให้ FC เบิ่งน้ำเนี่ย ถ้าเบิ่งทางเดินน้ำปูก่อนท่านผู้ชมนะครับผม งวดนี้เด่นตัวใดนะครับ อันนี้สูตรไม่มีที่ไป <coughs> นะครับ ไอ้ที่ปูให้ตองวดคือตัวนี้นะครับผม 258คือ58 59 57 268คือ68 69 67นะครับ
แม่น นี่ละ
ปูเลยเขียนมาใส่นี่ให้
เขียนไหมมันละเอียดนี่ใหญ่มา
แยกมาบ่ปู
4 5 6 7 8 9กับอันเก่าแหละอันแบบเก่านี่มันสิละเอียดกว่ากัน
ครับ
คืออันนี้สุดเต็มมันนะคือ5 7 5 8 5 9เนี่ย
ครับ
นี่5 7 5 8 5 9คือเก่าแหละ
ครับ
อย่ามามั่ว
<laughs>
<laughs> แต่สมัยใดแล้ว
ออกบ่นี่ออกบ่นี่มันออกบ่ ออกบ่ ออกบ่ เฮ้ยมันคนละงวด
นี่แม่ง
<laughs> เออ อันนี้ ไอ้เละสูตรไม่มีที่ไป4 5 6 7 8 9 แต่
แม่มันสุดเก่าเขาน่ะ
4นี่บ่จับมันบ่ปู
บัว
4บ่จับ
จับหาจับหกตาผู้มักก็จับได้
จับหา ครับ
การนี่สูตรเต็มมันน่ะมันหลายคู่โพด
บ่ใส่ลูกบ่เหยียบบ่เหยียบ
ไปนั่งเล่นอยู่ดีไป
เอา
ไอ้ทั้งเดือนเลยเบิ่งทั้งเดือนตัวนี้
ทางเดิน
เดือนให้ยาวไม่เบิ่งเลย
ครับ
สองตัวหน้านี่
ครับ
5กับ6ออก2 6มาบนเรียกว่าบนล่าง
ครับ ครับ
7กับ8มา8 1 9กับ0มา7
ครับ
9กับ9 8
ครับ
7กับ8มา1 7
ครับ
9กับ0มา6 0กับ9 0
ครับ
4กับ5มา4 2 4กับ5มา0
ครับ
4 9กับ0มา8
ครับ
9กับ0 3มาบนมาล่าง
ครับ ครับ
6กับ7มา3 6 4 กับ5มา4
ครับ
6 กับ4 1 6กับ7 มา6
4 1 ครับ
7 มาบนวันนี้ 4กับ 5แมน
ครับ ครับ 4กับ 5สูตรนี่คือ4กับ 5ครับผม
แมน ตามันก็ มันก็อยู่ในตัวนี้นี่
ครับ
แต่ที่หาว่าเฮาหาอยู่นี่มันก็สิมายังอยู่หา
ครับ
เออ
แต่ว่า4กับ5แต่ว่าปูสูตรไม่มีที่ไปผันเลื่อนเอามาเป็น5กับ6
แม่นมันเลื่อนไปแล้ว
ครับ
เอาเลยตัวนี้ คือจนหกอะถ้าถอยมาคือบักห้าเอานี่นั่นจับหาเด่นเด่นหา
ครับ
คือเอานี่เลย58เนี่ยเออตัวมันนี่คือ58
ครับ
58 59
สูตรไม่มีที่ไป57 58 59
แม่น
67 68 69เน้น4คู่58 59 68 69
แม่น
นะครับหลักร้อย2กับ3มาปู
แม่น
หลักร้อย2กับ3นะครับเน้นที่258กับ268
แม่นผู้บังคับก็ได้นะ
และสูตรจอบร้อยนี่ปูมาทางไหนเด่นมาทางไหนปูสูตรจอบร้อยนี่
ร้อยนี่เฮาก็คิดว่ามันน่าจะเป็นล่างบัก6กับ8
ครับ
มันหลายสูตรเด้เลยนะ
จอบร้อยงวดที่แล้วนี่28มาล่างตรงๆนะครับจอบร้อยท่านผู้ชมเดี๋ยวนี่จอบร้อยปู28มาตรง
จอบร้อยก็คือเลขเด่นหลายๆสูตรมาใส่กันนะ
ครับๆครับ
นั่นแหละ มีหมองมาอยู่
มีที่มาเอานี่ครับท่านผู้ชม
คือเฮาคัดออกมาแล้วนี่คือตัวเด่นแต่ละสูตรนี่มันบ่ใครหลุด
ครับ ครับปู
อันนี้4กับ5นี่
สูตรเมื่อกี้ได้4 กับ
เออ 4กับ5คือสูตรมาละ
ครับผม
เดินยาวนี่
ครับ
มาตัวนึงนี่6กับ8มันก็มีสูตรมาแล้วก็เลขเด่นตัวเดียวเฮานี่6กับ8เดินยาว
ครับ
มาหามันเด่น8แต่ว่าไปบนล่าง
ครับ
แต่ทุกเที่ยวมันไปบนวันมาหันมาล่างวันนี้มา
ครับ
6มันไปได้บนล่าง
หก
เขาก็เลยเผื่อไว้เผื่อมาล่าง
ครับ
ถ้าบ่มาล่างก็คือมา68เลย6บนน่ะ
ครับ
68 58ถ้าหามา6บ่มา
ครับ
ไปล่างตัวนึง
ครับผม
นี่เนี่ยคือ1กับ2นี่ก็เป็นตัวเด่น
ครับ
เออ2กับ3มันเด่น
ครับ
มันเลยไปจับเสียบักอันจับไปเลย
ครับ
เออคือมันส้นสองนี่
คือล่างนี่1กับ2
แมน2กับ3ก็
2กับ3
เออเด่นแต่2กับ3มันไปได้บนล่าง
ครับ
เออ <laughs> แต่ตัวนี้มันล่าง
1กับ2นี่ล่าง
แมน
ถ้าเด่นตัวเดียวคือเด่น6
แมนก็8 8ก็เด่นตัวเดียว
8กระเด็น
เลขตัวเดียว
ครับ
เฮาเลยเอาตัวหนึ่ง
ครับ
ถ้ามันมาน่ะคือ8เฮาไปบน
ครับผม
หกไปล่าง
ครับ
นอกจากมันสิมานำกัน
ครับปู
<laughs> มันก็มีแล้วนี่68
เกิดเลย
เลยมาจับกันไว้
ครับ
จับไว้ใส่1กับ 2 นี่นะ1กับ2นี่มี
เอาหก เอา6นี่มาใส่1 2 3
แมน
ท่านผู้ชมแต่ว่าปูจับแค่6 1 6 2
แมน
แล้วก็2คือ2 1 3 1แค่นั้น
แมนเฮาสูตรนี้มาใส่สูตรนี้เออแล้วก็6
3 1กะหาหยิบจับนะครับสลากกินแบ่งหาลอตเตอรี่ไว้พี่น้องนะครับนายกคนที่ 31นะครับตอนนี้ดัง
วันแม่กันนะนี่กัน
ครับ ตอนแม่ก็ออกไปเลยเด้ปู 21
มันเดือนนี้ดิเดือนมันมาอีก
<laughs> สิงหาจะมาอีกบ่ปู
แม่น
เออเอาละสูตรนี้เด้ปูนี่สูตรนี้เด้
ไป
สูตรสี่ตัวนี้เด้
ที่ตัวมันก็นี่เด้1 1 2 3ก็มีในนี้
อ๋อ1 2 3กับที่จับมันนี่เลย
แม่นแม่นมันชนกันแล้วนี่มันวะ
ทางเดินนี่มาสุงวด
แม่น
ตั้งแต่ 7890กับมา03กับ89
แม่น แม่นมาสามตัว
3 4 5 6กับมา36ธรรมชม1 2 3 4กับมา 41 กับ46
41 กับ 46
6 7 8 9งวดที่ผ่านมา
มาบน
มา8 6 7 นะครับแล้วก็มา 28 งวดนี้4ตัวติดบนล่างมาได้ทั้ง2ตัวมาได้ทั้ง3ตัว
กับแบบ 28แม่นคือติดบนล่าง แม่น แม่นลางเที่ยก็มานำกันได้
นะครับ 0 1 2 3นะครับมาได้ทั้ง3ตัวและก็2ตัว
มาบนล่าง แม่น มาได้นั่นแหละ
นะครับผม
ลางเที่ยก็จับเส้นในนี้ก็ได้
ครับ
ถ้ามีตัวเก่งก็มาจับเส้นนี้
ครับ
นั่นแหละ
นี่ท่านผู้ชมนี่ล่างปูเอาเด่น1 2 1 2แล้วก็2 3นี่คือ
แม่น
1 2 3นะปูเนาะ
แม่นคือคนละสูตรนะเรียก
1 2 3ได้8กับ 6แต่ว่าปูเอา6ใส่
แม่นคือคนละสูตร แม่น แม่น
8มาจับ
แม่น
เอานี่พี่น้อง
แปลกันนี่เด้เขาก็นี่เด้
ครับ
2กับ3นี่เอามาเป็นคู่ตัวมันเลยนี่คือหากับ8กับ6กับ8กันเด่นแล้ว
ครับ
คือเขาจับใส่ตัวเด่นเลยนี่คือ2นี่258 268ถ้าบ่อัน
ครับ
ตรงตัวนี้มันก็สิเป็นตัวต้นได้
ครับ
6 8นั่นแหละ
เอาสูตรจอบร้อยท่านผู้ชมนะครับงวดที่ผ่านมา FC เพิ่นเบิ่งอีกรอบ งวดที่ผ่านมา28ตรงๆเด้อพี่น้องเด้อนี่ครับงวด16สิงหาคม2567 28ตรงๆสูตรไม่มีที่ไป67ตรงๆนะครับอันนี้มาตัวร่องครับสูตรไม่มีที่ไปนะครับงวดวันที่1กันยายน2567สัญจรที่101นะครับสูตรไม่มีที่ไปแคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับ
รอ
57 58 59มาปัว
แม่น
67 68 69เน้น4คู่
แม่น แม่น
58 59
แต่บ่ได้มักซีก็ใส่มันสิหลายโพด
ครับ
จับเอาได้ถ้าบ่มักที่ปู่จับให้ก็จับเอา
ครับ68 69ถ้าปูเน้นคือเน้น2คู่นี่มาครับผม
แม่น
แต่ว่าตามสูตรคือ4คู่นี่
แม่น
เน้นคือ58กับ68
แม่น คือเน้นสองคู่นี่
หลักร้อยปูจับแต่2
แม่น2กับ3เป็นคู่ตัวได้ คือคู่ตัวนี่
ผู้ใดมัก3กับ358 368
แม่น แม่นคู่ตัวสามารถตัวได้
สูตรจอบร้อยปูจับให้แค่นี้
แม่น
2131 6261เน้นที่21กับ62แคปหน้าจอได้พี่น้องเด้อนะครับมื้อนี้มากระทำกลางฝนตกนะครับ <laughs> ปูพึ่งมาพี่น้องนะครับผมปูกระทาตั้งแต่เช้าแต่ว่าบ่าวเฒ่ามันมาบ่ายนะครับปูก็ไปธุระนะครับผมเอานะครับ กราบขอบบุญขอบคุณปูให้โชคให้หมาน
สดๆมันๆทุกคน
ครับ สาธุครับปูพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องสวัสดีครับ